พุทธศักราช 2562 ตามหลักตามทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ทิศที่ดีที่สุดคือทิศเหนือ และทิศที่เสียที่สุดคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ บ้านเลขที่ที่อยู่แล้วดีมีโชคลาภมีความสำเร็จประจำปี 2562 ได้แก่
เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพู ท่านผู้ชมครับ ท่านมีหนังสืองานเขียนของผมแล้วหรือยัง ทำการค้าอยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไหร่ร่ำรวย ดูความหนาครับ เนื้อหานี่เนื้อล้วนๆ จากการสั่งสมความรู้และประสบการณ์การทำงาน หนังสือนี้ไม่ได้แยกขายครับ หยิบมาให้ดูก่อนว่าวางรีบวางมาทำไม หนังสือนี้ไม่ได้แยกขายครับ จำหน่ายเป็นชุด มีทั้งเรื่องของเลขที่บ้าน มีทั้งเรื่องของทะเบียนรถ มีทั้งเรื่องของดวงชะตา แล้วก็มีทั้งเรื่องของ การตั้งชื่อ นั่งคิดก่อนเพราะหนังสือเยอะหนึ่งชุดวันนี้จำหน่ายราคาพิเศษต่ำกว่าทุน 13 เล่ม 13 เรื่อง 1,000 บาท ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 0817008644 และขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอส่งความปรารถนาดี ขอส่งความสุข และขออวยพรให้ FC ที่อยู่ทุกส่วนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ฟิจิที่ญี่ปุ่น ที่ยุโรปที่อเมริกา ที่โจฮันเนสเบิร์ก ที่แคนาดา หรืออยู่นอกโลก ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดให้สมหวังตลอดปีและตลอดไป และสำหรับคลิปนี้ พุทธศักราช 2562 นำ2บวก5บวก6บวก2เท่ากับ 15 15 นั่นเป็นกำลังของดาวจันทร์ และหมายเลขปิดท้ายเป็นหมายเลข 2 ปีนี้ถือเป็นปีธาตุน้ำตามหลักตามทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ทิศที่ดีที่สุดคือทิศเหนือ และทิศที่เสียที่สุดคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ บ้านเลขที่ที่อยู่แล้วดีมีโชคลาภมีความสำเร็จประจำปี 2562 ได้แก่ บ้านเลขที่ 2 บ้านเลขที่ 4 บ้านเลขที่ 6 และ บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 2 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 4 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 6บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 13 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 15 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 22 และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 24 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือหลังบ้านไปทางทิศใต้ พื้นที่หลังบ้าน กว้างกว่าหน้าบ้านหรือความกว้างของพื้นที่หลังบ้านใกล้เคียงกับหน้าบ้าน จะได้รับพลังของดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยให้ผลในเรื่องของเสน่ห์ คนที่อยู่ในบ้านนี้ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรก็จะมีแต่คนรัก มีผู้ใหญ่เมตตา และดาวจันทร์ยังเป็นดาวเงินสด ในช่วงปีที่ผ่านมาอัตคัดขัดสนฝืดเคือง รายได้กระเบียดเกษียณ ถ้าท่านอยู่ในบ้านเลขที่ตามที่ผมกล่าวและทิศทางตามที่ผมกล่าว ปีนี้ เรื่องของการเงินจะราบรื่นมีโอกาสสร้างฐานะเป็นปึกแผ่นเรียนแนะนำให้ท่านปรับฮวงจุ้ย ด้วยการปลูกไม้ดอกสีสันสดใส จะเป็นกระถางเดียว2กระถางหรือ3กระถางก็ได้ จะเป็นต้นเดียว2ต้นหรือ3ต้นก็ได้ เป็นไม้ดอกชนิดใดก็ตาม แต่ดอกไม้นั้นต้องมีสีสันที่สดใสฉูดฉาด สีชมพูสีแดงสีเหลืองสีขาวก็ต้องขาวสดใส และควรจะหารูปปั้นม้า ตั้งไว้ในมุมทิศเหนือจะนอกบ้านหรือในบ้านก็ได้ เพราะ ม้านั้นถือเป็นพาหนะของพระจันทร์ ถ้าท่านต้องการให้คนในบ้านได้รับความรักความเมตตามีคนเกื้อกูลได้รับโอกาสที่ดี ถ้าท่านต้องการให้ เงินทองไหลลื่นเข้ามาได้ดี จะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยสำหรับเลขที่บ้านตามที่ผมกล่าว ส่วนบ้านเลขที่ที่ไม่ดีประจำปีนี้ คือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ11ถ้าบ้านของท่านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ11และเป็นบ้านที่หน้าบ้านหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศที่เสียประจำปีนี้ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านท่านต้องแก้ไขตามหลักวิทยาศาสตร์ประกอบฮวงจุ้ย หลักวิทยาศาสตร์คือดูแลเรื่องของระบบฟืนไฟในบ้านให้ดีสายไฟมันเก่าแล้วมีงบประมาณมีเงินก็ปรับเปลี่ยนและปรับปรุง อะไรที่มันดูว่าล่อแหลมที่จะเป็นที่มาของเรื่องของฟืนไฟก็ต้องหลีกเลี่ยง ตลอดเวลาที่ผ่านมาก่อนนอนจุดธูปไหว้พระก่อนออกจากบ้านมีการจุดเทียนปีนี้งดเว้นสักนิดหนึ่ง เดือนที่ท่านต้องระมัดระวังมากที่สุด ก็คือเดือนมกรานี่แหละครับ ถัดมาก็คือเดือนสิงหาเดือนพฤศจิกาในปี 2562 นะครับ บ้านเลขที่บวกรวมเท่ากับ 11 หน้าบ้านหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หลังบ้านอิงทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสที่จะเป็นบ้านต้นเพลิงมากกว่าบ้านหลังอื่นๆเลขที่บ้านที่เสียลำดับถัดมาคือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 29 บ้านหลังนี้ จะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนภายในบ้าน ถ้าพี่น้องปีที่แล้วไม่ค่อยลงโบสถ์กันภาษาโบราณเขาบอกอย่างนั้นคือไม่ความสัมพันธ์ไม่ดีต่อกันปีนี้มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันรุนแรง และให้ท่านระมัดระวังเรื่องของระบบน้ำกับไฟบ้านหลังนี้มีโอกาสไฟรั่ว ผู้อยู่อาศัยมีโอกาสถูกไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูด โดยเฉพาะช่วงระหว่างเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาและเดือนสิงหา น้ำท่วมบ้านดูแลเรื่องของระบบไฟระวังไฟฟ้ารั่ว บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 29 จะได้รับผลเสียตรงนี้อย่างมากถ้าหากว่าบ้านของท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้และหลังบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สุดท้าย บ้านเลขที่ที่เสียประจำปีนี้คือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 28 ท่านจะมีความขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับคนภายในบ้าน และเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 28 หันหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หลังบ้านคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าหากว่าบ้านเลขที่ดีและบ้านเลขที่ที่ไม่ดีประจำปีนี้ ไม่ได้หันตามที่ผมเรียนตามที่ผมกล่าว ความดีความเลวร้ายก็จะลดหลั่นลงไป สำหรับในการปรับฮวงจุ้ย เพื่อลดข้อเสียเพื่อลดพลังเสียของบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 11 บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 29 และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 28 เรียนแนะนำให้ท่านติดตั้งน้ำพุ นะครับไม่ใช่น้ำผุดบางท่านไปตีความหมายน้ำผุดที่มันผุดขึ้นมาไม่ใช่ อันนี้เป็นน้ำพุเนี่ยหมายถึงว่าเป็นน้ำที่พุ่งขึ้นมา โดยให้ท่านติดตั้งวางไว้ที่ฝั่งขวามือของบ้านจากการหันเข้า ขนาดของน้ำพุนั้นให้เหมาะสมกับบ้านถ้าบ้านหลังใหญ่ก็เลือกน้ำพุขนาดใหญ่ถ้าบ้านหลังเล็กก็เลือกน้ำพุขนาดเล็ก พลังของน้ำจะช่วยลดพลังเสียที่จะส่งผลเสียกับบ้านของท่าน นี่เป็นวิธีแก้ไขนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน อย่างที่ผมเรียนมาโดยตลอดว่า สิ่งที่ผมนำเสนอนั้น มาจากการทำงาน มาจากการคิด เก็บข้อมูลสถิติ รวบรวมตั้งสมมติฐาน และค้นพบคำตอบจึงมานำเรียนให้ท่าน สิ่งไหนเป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ครับสิ่งไหนคิดว่าไม่ใช่ท่านก็ไม่ต้องเชื่อ การใช้โหราศาสตร์การใช้ฮวงจุ้ย ก็เหมือนกับการที่ท่านใช้ช้อนรับประทานอาหารใช้มีดตัดหั่นผลไม้รับประทาน เรารับประทานผลไม้โดยไม่ต้องใช้มีดก็ได้ เรา รับประทานอาหารโดยไม่ต้องใช้ช้อนใช้ส้อมก็ได้ แต่การที่เราใช้มีดการที่เราใช้ช้อนเป็นอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิต ก็ทำให้วิถีชีวิตของเรานั้น ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น และมีเวลาทำอย่างอื่นได้ต่อไปเช่นเดียวกันโหราศาสตร์ก็ถือเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ ในการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจบารมีครูบาอาจารย์ของผมเองอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคุ้มครองผู้ชมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้น ขอได้รับความขอบคุณจากผมสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู